สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ มีเพื่อนหลาย ๆ ท่านนะครับประสบปัญหาเกี่ยวกับเวนจูรี่นะครับที่ว่ามันไม่ดูดน้ำแถมมันยังปล่อยน้ำออกมาจากหัวกรองอีกเสียด้วยซ้ำนะครับปัญหาเกิดจากอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่เดี๋ยวก่อนที่จะทดสอบถึงปัญหากูจะทำให้ดูก่อนว่า สภาพการทำงานปกติของมันนั้นเป็นอย่างไรไปดูกันทางนู้นครับ ครับและก่อนอื่นนะครับครูจะใช้ สายต่อเข้าและต่อออกก่อนนะครับ อันนี้คือสายที่ครูใช้อยู่ สายเส้นนี้เป็นสายต่อเข้านะครับ ก็เข้าตรงนี้เพราะว่าน้ำสายที่เข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นไปนี่นะครับไปสร้างแรงดันนะครับตามลูกศรนี้นะครับแล้วก็จะดูดปุ๋ยขึ้นมาเพื่อไปผสมกับน้ำแล้วก็จะออกในท่อนี้นะครับนี่ครูก็จะ เสียบท่อนี้ไว้ <coughs> นี่เป็นท่อออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปออกที่ปลายต้นกล้วยทางนู้นเนาะทีนี้ แล้วครูก็จะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเพราะว่าสีเขาจะเข้มหน่อยจะได้เห็นชัดๆเติมลงไปในถังนะครับครูก็ปิดระบบปิดประตูน้ำปิดหมดเลยนะครับเปิดอยู่ตัวนี้นั่นแปลว่า เปิดอยู่ตัวนี้นะครับนั่นแปลว่าตอนที่เขาทำงานเนี่ยน้ำเข้านี่นะครับ ถ้าถูกปิดอย่างนี้แปลว่าน้ำไม่ขึ้นไปเวนจูรี่น้ำก็ผ่านไปนู่นเลยแล้วก็ออกมา ทางออกเลยนั่นคือไม่ผ่านเวนจูรี่นะครับตรงนี้ก็โดนปิดนะแต่ถ้าเราจะเปิดทำงานก็คือเปิดตัวนี้เปิดตัวนี้แล้วก็ไปปิดวาล์วตัวนี้ นะครับล็อกเอาไว้นั่นแปลว่าน้ำวิ่งผ่านมาเข้านี่ไม่ได้แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นนี่แล้วก็จะวิ่งไปที่เวนจูรี่เวนจูรี่ก็จะดูดปุ๋ยขึ้นมาเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าสภาพปกติในการทำงานปกตินั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยครูขอเติม น้ำก่อนนะครับ เติมน้ำก่อน ตอนนี้ครูเปิดไว้เนี่ย จะเห็นว่าน้ำนะครับตอนนี้มันดูดขึ้นมานะครับพยายามจะดูดขึ้นมาเป็นอากาศขึ้นมา เนาะเดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนสักนิดนึงก่อน ประมาณนี้ทีนี้ครูจะปิดทางเดินหมดเลยนะครับ ปิดไม่ให้มันเดินเห็นไหมครับพอปิดปุ๊บน้ำมันก็จะมาออกนี่นี่เนาะนี่ครับ เดี๋ยวขอลองไว้เลยแล้วกันเนาะ น้ำมันก็จะมาออกพอปิดหมดแล้วเนี่ยน้ำจะออกแล้ว น้ำตัวนี้ไม่ออกแล้ว ทีนี้ถ้าครูปิดนี่อีกมันไปไหนไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอเติม จุลินทรีย์ก่อนเพื่อให้เห็นสีอย่างชัดเจนนะครับ นี่นะตอนนี้ น้ำเป็นสี น้ำตาลเข้มแล้วนะครับเป็นน้ำจุลินทรีย์แล้ว อันนี้ครูเปิดวาล์วไว้สุดนะครับแต่ว่าปิดระบบน้ำไว้หมด นะครับสักครู่เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวมาดูใกล้ๆถ้าครู เปิดวาล์วตัวนี้นะครับเปิดวาล์วตัวนี้ น้ำมันจะ วิ่งขึ้นนี่แต่มันจะยังไม่ดูด มันเพียงแต่จะพ่นน้ำออกมานะครับดูนะ ครับนี่ครับ น้ำมันจะพ่นออกมาแบบนี้เพราะว่ามันออกช่องนู้นไม่ได้นะครับพอครูเปิดช่องนู้นดูนะ เปิดปั๊บเห็นไหมครับหยุดแล้วทีนี้ครูจะจุ่มนะครับสังเกตสีให้ดีนะ ปึ๊บ นี่ครับดูแล้วเห็นไหมครับ นี่คือการสภาพทำงานเป็นปกติของเขานะครับเราก็จะมา รีวาล์วตรงนี้ว่าให้มันออกมาออกน้อยนี่อยู่ที่ตรงนี้ครับควบคุมที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดเอาไว้เนาะแล้วตรงข้างหลังนะครับ ข้างหลังนู้นก็ปิดเอาไว้นะครับน้ำก็จะวิ่งเข้านี่ นะน้ำวิ่งเข้านี่ ออกไปนี่ผ่านไปตามลูกศรนี้ออกมานี่นะครับออกนี่แล้วก็มาออก ท่อนี้แล้วมันก็ไปนู่นครับ ไปออกนู่นครับครูใส่ต้นกล้วยไว้นู่น นะครับนี่คือน้ำ เวนจูรี่ที่ทำงานในสภาพปกติ หลายๆท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ที่พบปัญหานะครับ 1ไม่ได้เปิดตรงนี้หรือเปล่า นะครับปิดตัวนี้ไว้เปล่าแต่เปิดแค่ตัวนี้หรือเปล่าเห็นไหมครับ พอเปิดแค่ตัวนี้น้ำก็จะไหลจากตรงนี้ ออกมา นี่ครับไหลออกมาไหลออกจากเวนจูรี่ออกมานะครับกับ2แรงดันจากตรงนี้มันมีสูง นะครับมันมีสูงมาก พอออกไปเนี่ยมัน ระยะทางจากตรงนี้ที่ออกไปเป็นสายเนี่ยมันยาวเกินหรือเปล่านะครับลองพิจารณาดูเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดครูไปต่ออยู่ใกล้ๆก๊อก นะแล้วก็สายทางออกมันยาวเกินเป็นยังไงนี่คือปลายสายนะครับแล้วก็นี่คือระยะทางของสายนี่ครับยาวมากเลยแล้วเมื่อกี้ที่ครูต่อไว้ตรงนี้นะครับนู่น ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวครูจะไปที่ตรงใกล้กับก๊อกที่สุดเลยนะครับอันนี้ตามครูมา ตรงนี้เป็นก๊อกน้ำที่ครูต่อไว้และตรงนี้จะเป็นจุดที่ครูจะเอาเวนจูรี่มาต่อนะครับซึ่งมันอยู่ใกล้กับก๊อกมากเลยเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้นะระยะทางจากต้นน้ำเนี่ยไปถึงปลายสายนู่นไปไกลมากเลยนะครับอ่ะก็เช่นเดียวกันครับเอา ทางน้ำเข้า นะครับ อันนี้เป็นทางน้ำเข้าเนาะ เข้าทางนี้แล้วก็นี่เป็นทางน้ำออก นะครับซึ่งออกไปนู่นนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ ทีนี้เอาปุ๋ยมาวางไว้เลย ตั้งไปเลย แล้วก็จุ่มไปเลย นะครับ เดี๋ยวครูจะปล่อยน้ำเข้าระบบนะครับน้ำจะเข้านี่ วิ่งขึ้นมานี่นะครับแล้วก็เข้าไปผ่านเวนจูรี่แล้วก็ไปออกนะครับ ออกแล้วก็ไปผ่านวาล์วเดี๋ยวครูจะเปิดวาล์วไว้แล้วก็จะออกเป็นทางน้ำออกทีเนี้ยนี่คือตัวปัญหาสำหรับหลายๆท่านก็คือ ระยะทางจากต้นน้ำ นะครับออกไปสู่ปลายทางเนี่ยมันยาวนะครับลองดูว่า ปัญหาของเพื่อนๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวครูเปิดน้ำเลยเนาะ นี่นะครับ เนี่ยอย่างนี้บางคนประสบปัญหาว่าน้ำไหลย้อนออกมาเลยนะครับทีนี้ครูจะเปิดวาล์วตัวนี้เนาะ นะครับจุ่มลงไปเนาะ เปิดวาล์วตัวนี้นะ ดูดนะโอเคแต่ดูดน้อยมากเห็นไหมครับ อยากดูดเหมือนกันแต่ดูดน้อย เนี่ยเผลอๆในดันน้ำลงมาด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหมครับนี่คือปัญหาที่เพื่อนๆเจออย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับปัญหาก็คือทางน้ำออกเนี่ยระยะปลายสายนะมันยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยควรจะให้อยู่ประมาณกึ่งกลางของแปลงนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ทำงานได้เต็มที่เนี่ยปุ๋ยจะเต็มแล้วเพราะว่าน้ำมันไหลย้อนมานะครับอ่ะโอเคก็ เดี๋ยวครูปิดน้ำก่อนครับเพราะเดี๋ยวน้ำจะเต็มเนาะ อ่ะเอาละครับ ก็ลองเอาประเด็นปัญหานี้ไปลองพิจารณาดูนะครับว่าสภาพของแปลงของเพื่อนๆน่ะมันมีสภาพยังไงสายที่ออกนั้นมันยาวกว่าเหมือนที่ครูได้ สันนิษฐานไว้อย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะต้องปรับปรุงในเรื่องของปลายสายที่ไม่ควรจะให้มันยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเวนจูรี่เนี่ยมันเล็กถ้าอย่างนั้นก็คือจะต้องเพิ่มแรงดันน้ำอาจจะเพิ่มขนาดท่อเพิ่มขนาดของเวนจูรี่ที่ให้มันสามารถมีแรงดันได้เพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับ คลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วกับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาว่าเวนจูรี่ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าใครคิดอยากจะทำเวนจูรี่ในเวอร์ชันนี้นะครับครูจะปรับปรุงเวอร์ชันนี้ให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะว่าของครูนั้นน่ะมีปัญหา อีกอย่างหนึ่งปัญหาอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันในโอกาสหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำนะครับ จะได้ไม่พลาดชมสาระดีๆจากครูสวัสดิ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ